Toyota Fortuner 2.4V ขับเคลื่อน 2 ล้อค่ะ ปี 2017 เป็นโฉม Minor Change สีขาวค่ะ เป็นรถการันตีสภาพเดิมอีกแล้ว ใครที่กำลังมองหานะคะ Toyota Fortuner 2.4V คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง 14,000 เท่านั้นค่ะ ราคาตั้งขาย 829,000 ค่ะนะ คันนี้ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มาพร้อมกับแหลกหลังค่ะนะคะ แล้วก็ที่เปิดด้านนอกนะคะ เป็นโครเมียม การันตีสภาพเดิมกันอีกเช่นเคยได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลถุงลมนิรภัย 7 ใบด้วยกันนะคะ มีปุ่มเป็นปุ่มสตาร์ทมือเป็นปุ่ม push start พวงมาลัยนะคะ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็มี paddle shift ค่ะ สามารถเล่นเกียร์ที่พวงมาลัยได้สีขาวสวยๆเลยนะคะ ใครสนใจอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้นะคะ สามารถติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถยนต์มือ 2 คัดเกรดก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ และคลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งจะพาทุกท่านมารับชมกับรถที่การันตีสภาพเดิม ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นค่ะ คันนี้เป็น Toyota Fortuner ค่ะ 2.4V ขับเคลื่อน 2 ล้อค่ะ ได้เป็นสีขาวมุกใครที่มองหารถ 7 ที่นั่ง สีขาวอยู่นะคะกับ Fortuner มาแล้ว คันนี้ค่ะนะคะเป็นโฉมปี 2017 นะได้เป็นดิสเบรกด้านหน้าดรัมเบรกด้านหลังอยู่นะคะ คันนี้นะคะราคาป้ายแดงนะคะก็จะอยู่ที่ 1,419,000 คันนี้นะคะเราขายเพียง 829,000 รับรายได้ 35,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวได้เลย ผ่อนเริ่มต้นเพียง 14,000 เท่านั้น สีขาวมุกสวยๆค่ะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะ คันนี้นะคะได้ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ bi-beam LED ค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light และไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ กระจังหน้าโครเมียมสวยๆเลยเราปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว ก่อนปล่อยถึงมือลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปรับสภาพเพิ่มเติมให้อีก1ทีด้วยนะคะ ล้างทำความสะอาดดูแลในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ น้ำมันเครื่องให้เราดูแลให้หมดค่ะ มี warranty หลังการขายให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงฟรี 1 ปีเลยนะคะ อันนี้ให้ไปเลยนะเอามาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อน ลูกค้าขาลูกค้าแจ้งว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดอยากออกรถกับน้ำหนึ่งเห็นมาหลายคลิปแล้วนะคะ ก็เพียงแค่โทรสอบถามเครดิตโทรสอบถามได้นะคะ ติดต่อได้ฟรีค่ะนะมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ด้วยนะคะ อยากรู้เครดิตเป็นยังไงนะคะ ก็ยกหูโทรหาสอบถามหรือแอดไลน์ได้ที่ 1984963 หรือ 0954864565 ค่ะ ในส่วนของแม็กแล้วก็ยางนะคะแม็กขอบ 18 นิ้วนะคะ ได้แม็กอลลอยสี two-tone ค่ะ ยางปี 2023 นะคะ ได้เป็นยาง Bridgestone ด้วยนะคะ ยาง Bridgestone ปี 2023 แม็กขอบ 18 นิ้วนะคะ การันตีสภาพเดิมเลยหากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีซื้อคืนนะคะอ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูในส่วนของซุ้มล้อนะคะ มาดูซุ้มล้อกันนะคะอ่ะนี่นะคะ ลูกค้าค่ะสามารถเข้ามาทดลองขับได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 กรุงเทพ เข้ามาทดลองขับดูช่วงล่างได้ดูตัวรถได้ดูตัวสีรถได้ เข้ามาชมรถได้เลยนะคะ เรามีรถให้เลือกหลากหลายคันเลยนะคะมาดูด้านข้างกันอีกสักนิดนึงค่ะ กระจกมองข้างสีขาว มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ และก็ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยเลยหลังคาค่ะมีแหลกนะคะราวหลังคาที่เปิดด้านนอกค่ะ เป็นโครเมียมเพิ่มความหรูหรานะคะ แถมเบ้ากันรอยที่เป็นโครเมียมให้อีกด้วยนะคะ คันนี้ได้เป็นกุญแจแบบ smart keyless นะคะ Entry keyless นะคะคันนี้ อันนี้ก็ที่เปิดด้านนอกมีตาโตโยต้ากระจกด้านหน้าค่ะ ก็เป็นกระจกด้านข้างเป็นตาโตโยต้าพร้อมกับสัญญาณการขโมยเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ส่วนตัวน็อตด้านในตรงประตูค่ะ ไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขค่ะ การันตีสภาพเดิมนะคะ แผงประตูสีดำนะคะ ที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงิน กระจกทั้ง 4 บานนะคะ เป็นออโต้ก็คือเป็นออโต้ทั้ง 4 บานเลย เป็นกระจกไฟฟ้าแถมได้เป็นออโต้ด้วย ด้านข้างแผงประตูตรงนี้เป็นหนังสีน้ำตาลเข้มนะคะ อันนี้จะเป็นพลาสติกสีดำก็จะเป็นสี two-tone ตัดกันนะคะ กระจกด้านหน้าค่ะได้เป็นกระจกเดิมนะคะ เป็นตาโตโยต้านะอ่ะมาดูในส่วนของน็อตฝั่งประตูฝั่งนี้กันบ้างค่ะ นี่ค่ะตัวน็อตเดิมๆนะคะ การันตีสภาพเดิมเลย ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำสีขาวสวยๆค่ะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ คันนี้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเลย เนี่ยค่ะ รอยเมคอาร์ตนะคะ รอยอาร์ตเดิมๆนะคะ การันตีสภาพเดิมค่ะ ในส่วนของประตูนี่นะคะ แผงประตูด้านข้างก็มีตัว ที่ล็อกเด็กด้วยนะคะ ก็คือว่าถ้ากดตรงนี้ลงก็คือเปิดจากด้านในไม่ได้นะคะ เปิดจากด้านนอกได้อย่างเดียวถ้ากดขึ้นอย่างนี้คือเปิดได้ทั้ง ด้านในและด้านนอกค่ะ ป้องกันเด็กเนาะ เราก็มาดูในส่วนของด้านหลังเลยค่ะ นี่ ช่วงล่างแน่นๆค่ะ คัสซีสวยๆค่ะ มาพร้อมกับ ยางอะไหล่นะคะยางอะไหล่นะคะ แล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราก็จะใส่ให้ครบๆเลยนะคะแม็กอลลอยสี two-tone ด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะคะ ได้เป็นยาง Bridgestone ปี 2023 ด้วยนะคะ แม็กขอบ 18 นิ้วนะคะ ในส่วนของเบอร์ยางหรือซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 265/60 R18 นะคะ แล้วก็นี่นะคะ อ่ะก็ ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่สัปดาห์ที่ 16 23 มาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านท้ายนะคะคันนี้สีขาวมุกนะใครที่อยากได้รถครอบครัว7ที่นั่งสีขาวมุกก็ วันนี้มาแล้วนะตัวเสารับสัญญาณเป็นแบบ shark fin ค่ะสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3ระบบไล่ฝ้าด้านหลังที่ปัดน้ำฝนด้านหลังค่ะตรงนี้ก็เป็น กระจกเดิมโตโยต้านะคะอันนี้ก็จะเป็นโครเมียมก็อันนี้จะเป็น scuff plate กันรอยนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นแบบไฟฟ้าเนาะ มี กล้อง ถอย ให้ด้วย มาดูค่ะเบาะด้านหลังนะคะจะเป็นสีน้ำตาลมีแอร์ทุกตำแหน่งที่นั่งเลยแล้วก็มีไฟตรงห้องเก็บสัมภาระด้านหลังด้วยนะคะเบาะแถวที่3นะคะพับ 50-50 ก็พับขึ้นด้านข้างได้นะคะตรงนี้ก็สามารถไว้ของได้นะคะหนักๆได้นะคะ นี่มาดูในส่วนของ ตัวน็อตต่างๆนะคะสนใจยังไงก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้ค่ะก่อนปล่อยเดี๋ยวเราจะเช็ดทำความสะอาดให้นะคะไฟท้ายนะคะเป็นไฟท้ายสแตนเล่นะคะก็เป็นไฟท้ายเดิมจากโรงงานเลยการันตีสภาพเดิมค่ะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนี่นะคะ ตัวรอยอาร์คเดิมๆค่ะสนใจรายละเอียดยังไงก็ยกหูโทรหาสอบถามได้เลยค่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปดูนะคะใต้ด้านล่างสักนิดนึงค่ะนี่ สนใจยังไงนะคะก็เข้ามาทดลองขับมาดูช่วงล่างได้เลย นี่นะคะอันนี้จะมียางอะไหล่อยู่ด้านหลังอยู่ใต้ด้านล่างใต้ท้องรถ เนี่ยนะคะ มา เดี๋ยวเป็นไฟฟ้านะคะ เปิดปิดไฟฟ้า เนี่ยค่ะกระจกเดิมนะคะมาดูซุ้มล้อด้านหลังตรงนี้บ้าง เนี่ยค่ะ เข้ามาทดลองขับเข้ามาดูตัวรถได้เลยนะคะสภาพรถ ที่เปิดด้านนอกเป็นโครเมียม เบาะภายในจะได้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะก็มีคาร์ซีทนะคะ สามารถเชื่อมต่อคาร์ซีทได้ เบาะแถวที่2ค่ะก็ปรับ40 60นะคะปรับ40 60เนี่ยค่ะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็มีที่เสียบ นะคะ220 โวลต์ กระเป๋าใส่เอกสารนะคะมีทั้ง2เบาะเลยทั้งเบาะผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่มีไฟอ่านแผนที่ด้านหน้าไฟตรงกลางห้องผู้โดยสารค่ะกระจกเดิมนะคะคันนี้สีขาวค่ะนะคะ829,000 ผ่อนเริ่มต้นเพียง 14,000 เท่านั้นยังสามารถจัดยอดฟรีดาวน์ได้ถ้าลูกค้ามีเครดิตดีผ่อนดีผ่อนตรงนะคะเกิน1ปีนะอันนี้ลูกค้าต้องมีเครดิตนะก็สามารถอัพยอดจัดยอดได้ฟรีดาวน์จัดได้เต็มๆท่วมๆเลยนะคะ คันนี้นะคะก็มีปุ่ม start มือนะคะ ปุ่ม push start พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย power มีฟังก์ชันนะคะทั้งด้านซ้ายและด้านขวา เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ คอนโซลด้านหน้ากว้างๆเลย สนใจยังไงก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้นะคะ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าค่ะนะคะ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าแบบ all auto ที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมค่ะนะคะ ก็มีตัวล็อกเบรกให้เรียบร้อย มีกุญแจ 2 ดอกนะคะ มีกุญแจจะเป็นอย่างนี้นะคะ เบาะฝั่งคนขับนะคะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เบาะปรับไฟฟ้าเนี่ยค่ะตัวน็อต สภาพน็อตเดิมๆสวยๆเลย พวงมาลัยค่ะ มีฟังก์ชันทางด้านซ้ายและด้านขวาค่ะ และที่สำคัญค่ะนะคะ ตรงพวงมาลัยตรงนี้นะคะ ก็มี paddle shift ด้วยที่สามารถนะคะเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา สามารถเล่นเกียร์ที่พวงมาลัยได้ หรือนะคะจะเล่นเกียร์นะคะ ตรงนี้ก็ได้ค่ะนะคะ เป็นแบบเนี่ยเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะคะ เป็นแบบ sequential shift นะตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของแอร์นะคะ เป็นแอร์ออโต้นะคะอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทรถสักนิดหนึ่งนะคะ คุณลูกค้าขาสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้เลยนะคะ หน้าจอก็จะเป็นแบบ 3D แล้วนะคะ เลขไมล์160,639 โลนะคะ สนใจยังไงนะคะ ก็ยกหูโทรหาสอบถามได้เลย อยากได้เป็น สีขาวนะคะ นี่ก็คือกล้องถอยด้านหลังนะคะ ก็กล้องชัดแจ๋วเลยนะคะ กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงค่ะนะคะ มี ไฟนะคะ ด้านหน้าอ่านแผนที่เป็นแบบ LED กระจกนะคะเป็นมีกระจกแต่งหน้านะคะ ก็เปิดมีไฟทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ฝั่งนู้นด้วย เพดานนะคะโปร่งโล่งเป็นรถที่แบบว่ารถครอบครัว ใครที่แบบชอบเดินทางไกลๆ แล้วก็ชอบท่องเที่ยวไปเป็นแบบครอบครัวนะคะ ก็ Fortuner คุ้มสุดๆแล้วค่ะนะ Fortuner คุ้มสุดๆแล้วนะคะครอบครัวใหญ่ชอบเดินทางไกลๆ ชอบท่องเที่ยว ต้องเป็น Fortuner แล้วแหละนะคะ เพราะเป็นรถที่แบบสามารถบุกลุยได้ นี่รถคันใหญ่นั่งสบาย นี่นะคะเป็น Fortuner สีขาวค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงยังคงสภาพเดิมสวยค่ะ สติกเกอร์ข้อควรระวังจากโรงงานอยู่ครบๆเลยนะคะ รอยเมคอัพต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขนะคะ นี่ รอยเมคอัพสวยๆ สามารถเข้ามาดูได้นะคะ แล้วก็ด้านข้างค่ะ ตัวน็อตซอกด้านใน เนี่ยค่ะ รอยอาร์คจุดไข่ปลานะคะ ก็ยังคมสวย ไฟด้านหน้าเป็นไทโคอิโตะเดิมแท้ค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็มีรอยปั๊มตัว R นะคะ คานหม้อน้ำนะคะ สีเดียวกัน คานหม้อน้ำสีเดียวกันนะคะ แล้วก็คานด้านหน้า ไม่มีรอยเชื่อม ไม่มีตัดต่อนะคะ แบบไม่มีชนหนักเข้ามาถึงคานหม้อน้ำ เมื่อกี้เป็น R นี่ก็เป็น L อ่ะ ตัวปั๊มอยู่ครบชัดเจน แผ่นเพจค่ะ ก็อยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ก่อนปล่อยเราจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนปล่อยค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องเครื่องด้านหน้าค่ะ สะอาดสะอ้านเครื่องแน่น ๆนะคะ อ่ะ คันนี้นะคะย้ำ Toyota Fortuner 2.4V นะคะขับเคลื่อน 2 ล้อปี 2017 เลขไมล์ 160,000 โลนะคะ ราคา 829,000 ผ่อนเริ่มต้นเพียง 14,000 เท่านั้น รับรายได้ 35,000 ขึ้นไป ซื้อคนเดียวได้เลย จัดยอดได้เต็มได้อยู่นะคะ เรื่องเครดิต เครดิตดี ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มค่ะนะคะ เอาละค่ะนะ ถ้าลูกค้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้เลย เดี๋ยวน้ำหนึ่งทิ้งเบอร์ไว้ใต้ด้านล่างคลิป หรือหลังคลิปนะคะ ลูกค้าก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ